นะคะ พ่อกับแม่เขาเชิญไปนั่งด้านหน้านะคะ ส่วน ที่นั่งตรงนี้เต็มค่ะ ก็เลยเชิญพ่อกับแม่ไปนั่งตรงนู้นค่ะ ก็จะเริ่มทยอยปล่อยสำหรับคนที่จองคิวนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีรายชื่อนะคะ
นี่กับน้องทรายอ่ะว่าติ๊กได้ ใครอ่ะ ทำไมไม่เรียก ทรายกับพี่น้องอ่ะ